เมื่อวานนี้นะคะปปสได้นำรถยนต์หรูซุปเปอร์คาร์ สิบสี่ คัน
ค่ะ
ที่ยึดไปได้จากเครือข่ายค้ายาเสพติดของนายอุสมานสลาแมงออกมาประมูลค่ะซึ่งถ้าย้อนกลับไปนะคะต้องเล่าถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปีนี้นี่เองค่ะคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครัฐมนตรียุติธรรมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะนำกำลังเข้าไปตรวจค้นโชว์รูมรถยนต์บริษัทพระรามเก้าออโต้จำกัดที่มีนายบารมีอัมพรตระกูลนักแข่งรถชื่อดังเป็นผู้จัดการพร้อมกับยึดรถยนต์จำนวนดังกล่าวมาตรวจสอบภายหลังมีนายฮัมดำหรือว่านายธีรนันท์ภาสกรหรือว่านายอัครรัตน์สลาแมงผู้ต้องหาค้ายาเสพติดน้องชายของนายอุสมานเจ้าของเงิน เจ็ดสิบสี่ ล้านบาทที่ซุกท่อ พี วี ซี ที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อปี ห้าสอง ถูกจับกุมได้พร้อมกับพวกอีก สี่ คนที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วก็รับสารภาพว่านำเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติดเนี่ยไปฟอกเงินด้วยการเปิดเต็นท์รถมือสองชื่อพระรามเก้าออโต้นะคะเจ้าหน้าที่จึงตามไปตรวจยึดก่อนจะนำมาประมูลหาเงินเข้ารัฐในครั้งนี้ซึ่งการขายทอดตลาดรถยนต์ สิบสี่ คันในครั้งนี้ก็มูลค่ากว่า แปดสิบ ล้านบาทค่ะยึดมาได้จากเครือข่ายของนายอุสมานสลามแมงซึ่งนำเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติดมาเปิดเต็นท์รถอย่างที่บอกนะคะเนื่องจากเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเกิดเก็บรถทั้ง สิบสี่ คันเอาไว้คงจะไม่เหมาะสมและต้องการนำเงินเข้าคลังประเทศจึงเปิดประมูลขึ้นมาโดยกำหนดราคาตั้งแต่ เก้าแสน บาทไปจนถึง สิบห้า ล้านบาทโดยรถยนต์ที่เป็นที่สนใจของผู้เข้าร่วมงานก็คือรถสปอร์ตฉายาม้าป่าลำพองหรือว่าเฟอร์รารี่รุ่น เอฟ สี่สามศูนย์ ป้ายแดงนะคะตั้งราคาไว้แพงที่สุดก็คือ สิบห้า ล้านบาทจากราคาท้องตลาด ยี่สิบ ล้านบาทนอกจากนี้ก็ยังมี Aston Martin เปิดประมูลที่ สิบ ล้านบาท Lamborghini เปิดประมูลที่ สิบสอง ล้านบาท Porsche เปิดประมูลที่ สิบ ล้านบาทแล้วก็ยังมี Benz มี บี เอ็ม ดับเบิลยู รวมไปถึงรถยนต์สปอร์ตนานาชนิดอย่างเช่น Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น Nissan Skyline แล้วก็ Mini Rover ด้วยนะคะซึ่งปรากฏว่ามีคนให้ความสนอกสนใจมาเข้าร่วมประมูลเป็นจำนวนมากแล้วจาก สิบสี่ คันเนี่ยค่ะก็ประมูลไปได้ สิบเอ็ด คัน
อ๋อ
ค่ะ
รถสวยมากนะคะ เมื่อกี้เห็นพริตตี้ก็น่ารักด้วย <laughs> อ้าว
ค่ะ